การเคลื่อนย้ายพลังงานของจุดเจ้าชะตาในคนที่ลัคนาเป็นดวงพินทุบาทหรือดวงแตกนะคะ ทุกคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำว่าดวงพินทุบาทหรือดวงแตกมาบ้างว่าเป็นอย่างไร ก็คืออย่างเช่นคนที่มีดาวเสาร์กับพระราหูเล็งลัคนา หรือว่าดาวศุกร์เล็งลัคนา หรือว่าดาวจันทร์เป็นแปดกับลัคนา ดาวอังคารเป็นแปดกับลัคนา ดาวพฤหัสบดีเป็นแปดกับลัคนา แล้วก็ดาวจันทร์เป็นสิบเอ็ดกับราหูนะคะ หรือว่ามีดาวอาทิตย์หรือดาวเสาร์หรือดาวอังคารอยู่ในภพปุตตะภพที่ห้ากับลัคนาเป็นดวงแตก ทีนี้คนที่เป็นดวงแตกเป็นอย่างไรก็คือจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆทำให้แบบว่ามีโอกาสที่จะสูญเสียชีวิตหรืออายุสั้นได้นะคะ แล้วถ้าดวงเขาเนี่ยนะคะในลัคนามันมีดาวบาปพระเคราะห์เช่นมฤตยูเนปจูนพลูโตเสาร์ราหูอยู่แล้วเนี่ยถ้าดวงเป็นพินทุบาทเนี่ยมีโอกาสที่จะอายุสั้นมาก แต่ทำไมบางคนไม่ตาย บางคนอยู่รอด เพราะว่าเขาอาจจะมีพระเกศที่มันส่งผลถึงลัคนาเล็งลัคนาหรือกุมลัคนาหรือว่าไปอยู่จุดเจ้าชะตาสำคัญทำให้เขาเนี่ยไม่ตาย ทีนี้พอไม่ตายแล้วเป็นอย่างไรนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างดวงของคนคนหนึ่งขึ้นมานะคะ เขาเนี่ยลัคนาราศีกันนะคะ มีดาวมฤตยู ดาวพลูโต ดาวเนปจูน ดาวเสาร์กุมลัก เรียกได้ว่ามีดาวบาปพระเคราะห์นี่กุมลักจนน่วมอ่วมไปหมดเลยนะคะ ชีวิตเจอแต่เคราะห์กรรม แล้วดวงเขาเนี่ยยังซ้ำร้ายเป็นพินทุบาทอีกนะคะ ก็คือเขาเนี่ยมีดาวอังคารนะคะ อยู่ในเรือนมรณะเป็นเกษตร แต่ว่าดาวอังคารนั้นน่ะ มันเป็นตนุเศษของเขาด้วย แล้วมันได้วรโคตนวางค่ะ ทีนี้เขามีดาวพระเกตเล็งลัคนาอยู่นะคะ ทีนี้พอวันหนึ่งตอนที่เขาอายุสิบแปดเนี่ย มันเป็นปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขานะคะ เขาถูกล่อลวงนะคะ เข้าไปในป่าแล้วหลงทางที่ต่างจังหวัด ทำให้เขาเนี่ยเดินทางไกลเป็นสิบสิบกิโลเลยนะคะ แล้วเขากลับมาถึงบ้านได้ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ การที่เขากลับมาถึงบ้านได้ แสดงว่าดวงเขามันแตกดับไปแล้ว แล้วมันมีการเคลื่อนย้ายพลังงานของจุดเจ้าชะตา จากที่ลัคนาราศีกันที่เป็นจุดเจ้าชะตาที่อ่อนมากเนี่ย ไปที่ราศีเมษซึ่งเป็นจุดเจ้าชะตาที่เข้มแข็ง ที่เป็นตนุเศษและวรโคนวาง ทำให้เขารอดตายกลับมาบ้านได้ค่ะ ดวงชะตาเขานะคะ น้ำหนักของเขา ดวงชะตาจึงเปลี่ยน จุดที่ราศีเมษจึงเข้มแข็ง เข้มแข็งกว่าที่ลัคนาราศีกัน ทำให้เวลาที่ทายจรดวงชะตาของเขาเนี่ย บางครั้งหมอดูทายไม่ถูก ทายผิดนะคะ อย่างเช่น ดาวพุธนะคะ โคจรทับลัคนาของเขาเป็นมหาอุดเป็นเกษตร ดาวศุกร์โคจรทับลัคนาของเขานะคะ คู่กับดาวพุธ หมอดูทายว่าเขาจะร่ำรวยมีเงินมีทองเงินเข้าก้อนโต แต่ปรากฏว่าเงินไม่ค่อยเข้า เงินไม่ค่อยมี เพราะว่า จุดเจ้าชะตาของเขานั้นน้ำหนักมันไปที่เมษมากกว่า ถ้าดาวมันไปอยู่ในเรือนอริที่ราศีกัน ดวงการเงินของเขาช่วงนั้นมันจะไม่ดีนะคะ มันได้อย่างเสียอย่างค่ะ คนเราบนโลกนี้มันไม่มีอะไรที่จะได้อย่างเดียว เมื่อเราได้มาอย่างหนึ่งเราก็ต้องเสียอีกอย่างหนึ่ง เมื่อเราเสียอย่างหนึ่งเราก็จะได้อีกอย่างหนึ่งมาทดแทน มันไม่มีอะไร perfect นะคะ ทุกอย่างมันสมดุลมันยุติธรรม เมื่อมีได้ย่อมมีเสีย มีเสียย่อมมีได้ ดังนั้นเราไม่ต้องเสียใจถ้าเราเสียอะไรไปนะคะ เราก็จะได้กลับคืน แล้วเราก็ไม่ต้องดีใจเมื่อเราได้อะไรไป เดี๋ยวเราก็จะต้องเสียอีกอย่างหนึ่ง ให้คิดเป็นกลางๆ ให้อารมณ์สงบนิ่งเยือกเย็นเข้าไว้นะคะ บางคนเนี่ยนะคะที่เขาเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานหรือ parallel world เนี่ย เขาจะคิดว่าคนลัคนาราศีกันที่อาจารย์บอกนะคะ ตายไปแล้วจาก parallel world หนึ่งแล้วไปอีกโลกคู่ขนานหนึ่งนะคะ เมื่อไปอยู่อีกโลกคู่ขนานหนึ่งเนี่ย ลัคนาก็เปลี่ยนเป็นราศีเมษ เปลี่ยนเป็นอีกดวงหนึ่งนะคะ คิดแบบนั้นก็ได้เนี่ย ถ้าคนที่เชื่อเรื่อง parallel world นะคะ บางคนเขาเชื่อ บางคนเขาเชื่อมากนะคะ เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่งอาจารย์ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือเปล่านะ แต่อาจารย์ก็รับฟังว่ามันเป็นไปได้นะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าโลกนี้มันมีอะไรซับซ้อน จักรวาลมีอะไรซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ แต่ไอ้เรื่องที่จุดเจ้าชะตาเนี่ยมันเปลี่ยนน้ำหนักเนี่ย อาจารย์เคยเห็นมาแล้วมันเป็นความจริงนะคะ แต่ว่าที่จุดเจ้าชะตาเดิมอ่ะ มันก็ไม่ได้เสียไปทั้งหมด มันก็ยังมีน้ำหนักอยู่บ้าง สามารถทายจรได้ตรงในบางเรื่องเช่นเดียวกัน เราต้องดูให้ละเอียดทุกจุดเจ้าชะตาค่ะ หมอดูต้องมีความละเอียดนะคะ ดูให้ครบทุกจุดเจ้าชะตา แล้วก็ทายออกมา อย่างคนที่ลัคนากันแล้วดวงเขาแตก จุดเจ้าชะตาไปอยู่ที่เมษเนี่ยจะเห็นว่าเวลาที่ดาวพฤหัสบดีนะคะ มันไปอยู่มรณะ ช่วงนั้นญาติผู้ใหญ่เขาจะเสียหลายคนนะคะ ลองสังเกตดู แล้วก็แต่ถ้าเกิดพฤหัสบดีเนี่ยไปตก เอ่อ มรณะของกันเนี่ย ไปทับลัคนาเมษเขากับดวงดี ก็เป็นไปได้นะคะ เออ อันนี้ก็เป็นไปได้ เพราะเขามีจุดเจ้าชะตาตั้งรับอยู่ที่ราศีเมษนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยอะไรก็สอบถามมานะคะ